วันนี้วันอาทิตย์ที่ 22 สิงหาคม 64 นะ สรุปธรรมะที่หลวงพ่อ เมตตาสอนเราวันนี้ หลวงพ่อสอนเรื่องโลกสองใบ ทุกคนเนี่ยมีโลกสองใบ แต่คนทั่วไปก็จะคิดว่าเรามีโลกแค่ใบเดียว โลกใบแรกเนี่ย เราจะต้องทำหน้าที่ต่อโลก โลกคือในชีวิตจริงเนี่ยต้องทำหน้าที่ต่อโลกให้ดีที่สุดหน้าที่ต่อโลก ส่วนโลกอีกใบหนึ่งที่เรากำลังทำหน้าที่อยู่เขาเรียกว่าการพ้นโลก พ้นจากโลกใบนี้หน้าที่ต่อโลก กับหน้าที่ที่เราจะต้องพ้นจากโลกใบนี้ให้ได้ หน้าที่ต่อโลกเนี่ย เราจะต้องเป็นคนที่ เข้าใจการมีชีวิตว่าองค์ประกอบชีวิตเราเนี่ยมันมีองค์ประกอบที่ต้องทำหน้าที่เยอะบิดามารดาสามีภรรยาเพื่อนบริวารมิตรสหาย นี่คือหน้าที่ที่เราจะต้องศึกษาเพื่อจะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุข อันไหนเรียกคนพาลอันไหนเรียกคนไม่ดีอันไหนเรียกคนดี อันไหนเรียกสถานที่ดีอันไหนเรียกสถานที่ที่ไม่ควรไปที่ควรไป ถ้าหน้าที่ต่อโลกแบบนี้หลวงพ่อเลยจำลองว่าโลกของเราเนี่ยก็เหมือนประเทศหนึ่ง เป็นประเทศที่เราต้องดูแล ที่ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วทุกคนถ้าทำหน้าที่ต่อโลกใบนี้ได้สมบูรณ์แล้วเนี่ย จิตมันจะเริ่มปลอดภัยพอจิตเริ่มปลอดภัยเนี่ยเขาจะมองหาสิ่งที่ปลอดภัยมากกว่านี้ ก็คือการที่เราจะพ้นโลกแต่คนที่ยังทำหน้าที่ต่อโลกไม่ดี ยังเป็นรอเรือ สระโอคอควายอยู่เป็นโรคติดต่อคิดอันนั้นแล้วก็คิดอันนี้แล้วก็ เป็นวายร้ายเป็นคนใจร้ายเป็นคนที่มีอคติเป็นคนจิตใจไม่ดี เป็นคนที่ความรู้สึกไม่ดีเป็นคนที่ยังมีความทุกข์อยู่ในโลกเนี่ยต้องถามตัวเองว่า เมื่อไหร่เราจะเริ่มทำหน้าที่ต่อโลกใบนี้โลกทั้งสองใบเนี่ยมีตัวประธานเป็นตัวนำคือตัวสติ สติในโลกกับสติที่พ้นโลกเนี่ย ก็เป็นสติที่หน้าตาเหมือนกันแต่อาจจะหน้าตาคุณภาพไม่เหมือนกัน สติที่ทำหน้าที่ต่อโลกเนี่ยเป็นสติที่ไว้เลือกความถูกต้องไว้เลือกความถูกผิดไว้เลือกสิ่งที่ควรคบสิ่งที่ไม่ควรคบ ไว้เลือกของดีของไม่ดีแยกออกแยกผิดแยกถูกแยกได้ อันนี้สิ่งที่ดีอันนี้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยสติแบบที่ทำหน้าที่ต่อโลก แต่ถ้าเราทำหน้าที่ต่อโลกได้ดีแล้วเนี่ย มันโดยเป็นธรรมชาติแล้วเนี่ย จิตมันจะเริ่มมีความปลอดภัยทีนี้เราจะเริ่มมาศึกษาทำยังไงดีเราจะใช้สติตัวที่จะพ้นโลกได้เขาเรียกสติปัฏฐาน เราจะต้องมาทำหน้าที่แล้ว สติปัฏฐานย่อลงมาก็ศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาก็เป็นเรื่องของมรรค ทางที่จะไปสู่การพ้นทุกข์หรือดับทุกข์ที่สนิทอย่างแท้จริง สติปัฏฐานเราก็ต้องแยกเป็นส่วนๆใช่ไหมถูกแยกเป็นส่วนๆแล้ว วิธีการก็คือเราจะต้องเข้าไป สร้างสมาธิหรือสร้างการเจริญสติหรือสร้างคณิกะหรือสร้างทีละขณะ เพื่อตัดรอนความรู้สึกต่างๆมีกายเคลื่อนไหวเราหัดรู้สึกมีความคิดเราหัดรู้สึก หัดรู้สึกตัวเพื่อแยกเป็นส่วนๆส่วนๆให้เห็นว่าโลกใบนี้ไม่มีอะไรน่ายึดถือ มันมีแต่ความไม่คงที่มีแต่ความเปลี่ยนแปลง มีแต่ความบีบคั้นถ้าอยากได้แบบนี้ให้เป็นแบบนี้ต่อเราก็ทุกข์ ถ้าอยากให้มันคงที่แบบที่เราต้องการก็ทุกข์อีก ถ้าอยากบังคับให้มันเป็นแบบนี้หรืออยากบังคับให้มันไม่เป็นแบบนี้เราก็จะมีความทุกข์ ทำหน้าที่ต่อโลกดีแล้ว แล้วก็เห็นปัญหาที่ไม่ว่าเราจะทำหน้าที่ดีแค่ไหนโลกใบนี้ก็จะบีบคั้นจะเปลี่ยนแปลงทำให้เราเกิดความทุกข์เพราะมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้ ถึงทำหน้าที่อย่างไงก็แล้วแต่เราก็ยังไม่ปลอดภัยจริงๆเราเลยต้องมาเรียนรู้ การพ้นโลกอย่างแท้จริง ทำหน้าที่ดีแล้ว แต่ถ้ายังอยู่โลกใบนี้ต่อไปเราก็จะต้องทุกข์กับความเปลี่ยนแปลงทุกข์กับการบังคับไม่ได้ที่ต้องอยู่ในโลกใบนี้ต่อไป เพราะฉะนั้นถ้าเรา รู้สึกว่าเราดีแล้วเป็นคนดีแล้วสังเกตไหมหรือเป็นคนที่มีศีลแล้วเป็นคนให้ทานแล้ว แต่มันแก้ปัญหาชีวิตไม่ได้เวลาเราพลัดพรากเรายังเสียใจอยู่ ทานศีลสมาธิเนี่ย มันสามารถทำให้เราอยู่ในโลกใบนี้อย่างมีความสุขนะ แต่มันแก้ปัญหาชีวิตไม่ได้เวลามีปัญหาชีวิตเกิดขึ้น มีการพลัดพรากเกิดขึ้นมีการเสียใจเกิดขึ้นมีความผิดหวังเกิดขึ้น โลกใบนี้เขาดูแลเราแค่ ให้เราอยู่อย่างมีความสุขแต่เขาดูแลปัญหาที่จะเกิดขึ้นในโลกไม่ได้ ปัญหาที่มันเป็นเรื่องของสิ่งที่เราต้องเจอคนที่เราไม่ชอบเราหงุดหงิดเขาแก้ปัญหานี้ไม่ได้นะ แล้วก็เวลาเราเสียของที่เรารักเราผิดหวังเขาแก้ปัญหานี้ให้เราไม่ได้ เวลาเราได้ของนี้มาแล้วมันเสื่อมสลายเขาแก้ปัญหานี้ให้เราไม่ได้ เขาแค่ดูแลให้เราอยู่อย่างมีความสุขแต่เขาไม่ได้ดูแลสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเรา เพราะฉะนั้นเราเลยอยากได้โลกใบที่สอง ที่เรียกว่าการพ้นโลก คนที่จะพ้นโลกได้ต้องเห็นโลกตามความเป็นจริง โลกเนี่ยคือรูปนามนะไม่ใช่โลกแบบโลกทั้งใบอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เอิร์ธนะ โลกเนี่ยคือรูปนามรูปนามก็ประกอบด้วยอะไรบ้างประกอบด้วยร่างกาย ถ้าเรายังไม่สามารถที่จะรู้ตามความเป็นจริงว่ากายเนี่ยมันจะต้องมีความรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างไม่คงที่ ถ้าเราเรียนรู้ไม่ถึงตรงนี้เวลาเกิดความสุขเราจะดีใจเกินเหตุเวลาเกิดความทุกข์เราจะทุกข์มากเพราะเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าโลกของกายเนี่ย มันเป็นโลกที่ต้องมีความรู้สึกสุขในกายบ้างทุกข์ในกายบ้างมันต้องสลับและไม่คงที่อย่างนี้บางครั้งมันก็บีบคั้นบางครั้งมันก็เปลี่ยนแปลงบางครั้งมันก็บังคับไม่ได้ แต่มันไม่อยู่ในอำนาจการบังคับของเรา แล้วถ้าเราดูโลกลึกลงไปอีกตรงเวทนามันไม่ได้มีแต่ความสุขอย่างเดียวมันมีความทุกข์ด้วยมันมีความเฉยๆด้วย คนที่รู้ตามความเป็นจริงหรือมีสติแยกได้ทีละขณะเนี่ยจะไม่ได้แปลกใจมากถ้าโลกเรามีความทุกข์จะไม่ได้แปลกใจมากถ้าโลกเราเฉยๆแล้วก็จะไม่ได้ตื่นเต้นถ้าเราโลกเรามีความสุขจนเกินไปเพราะอะไรสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเข้าใจว่าโลกนี้มันประกอบด้วยสุขบ้างทุกข์บ้างแล้วก็เฉยๆและเราก็จะไม่ได้กรี๊ดกราดกับตัวจิตจนเกินไป เวลาเรามีความโลภเราไม่ตื่นเต้นเดี๋ยวจิตบางครั้งก็โลภเดี๋ยวบางครั้งก็ไม่โลภ จิตบางครั้งก็โกรธไม่โกรธทำไมเราถึงโกรธเพราะเราไม่เคยเห็นว่าความโกรธเนี่ยมันมีไม่โกรธด้วย ถ้าเราไม่เคยเห็นความหลงมันมีไม่หลงด้วยพอเราหลงขึ้นมาเราไม่อยากได้หลงพอเราคิดมากเราไม่อยากคิดมากเพราะเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าโลกของจิตใจเนี่ย มันมีกับไม่มี มีเหมือนไม่มีไม่มีเหมือนมีมันเป็นโลกที่มันจะเกิดขึ้นอย่างเงี้ยตลอดเวลาตามเหตุปัจจัยเพราะฉะนั้นเราไม่เคยเรียนรู้กุศลอกุศลเราเลยชอบกุศลมากกว่าอกุศลที่เราเรียนรู้โลกเนี่ยเราต้องการรู้ว่าโลกจริงๆเนี่ยมันมีทั้งกุศลอกุศลนะแล้วมันมีทั้งความปรุงแต่งที่คิดดีคิดมีอย่างเงี้ยตลอดเวลา แต่ถ้าเราไม่รู้จักโลกเราจะเผลอเข้าไปยึดถือเขากำลังเรียนรู้ว่าทำไมเราถึงอยากพ้นโลกรู้ไหมเพราะเราชอบเข้าไปยึดถือว่าโลกใบนี้มันควรจะเป็นกุศลควรจะเป็นสุข ควรจะมีแต่ความสุขในกายอย่างเดียว เราไม่มีทางเข้าถึงตัวเหตุและผลคือตัวธรรมตัวสุดท้ายเลย เนี่ยคือตัวเหตุและผลมันเลยสำคัญ คนที่ไม่สามารถเรียนรู้โลกได้คือคนที่เขาเรียกว่า มีจิตใจที่อยากได้แบบนั้นอยากได้แบบนี้รวมความแล้วอยากได้ความคงที่รวมความแล้วอยากได้การบังคับได้รวมความแล้วอยากได้ความสุข คนแบบนี้ก็เลยเป็นคนที่ฟุ้งซ่านคนแบบนี้ก็เลยเป็นคนที่มีปฏิฆะความขุ่นเคืองคิดมากรำคาญใจคนแบบนี้คือคนที่อยากได้แต่สิ่งที่มันไม่มีอยู่จริงแล้วคิดว่าเราสามารถทำให้สิ่งเหล่านี้อยู่ได้จริง เพราะฉะนั้นการพ้นโลกเราต้องต่อสู้กับความเห็นผิดของเรานะความเห็นผิดของเราที่มีต่อโลกเห็นไหมโลกใบที่หนึ่งเราอาจจะอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขแต่ปัญหาชีวิตที่จะเกิดกับเราทั้งหมด ไม่สามารถที่โลกใบที่หนึ่งจะแก้ไขให้เราได้ แต่พอเรารู้ความจริงนี้เราก็เลยต้องมาเรียนรู้โลกใบที่อะไร โลกใบที่สองโลกใบที่สองไม่ได้หมายถึงว่าให้ไปมีกิ๊กนะ หรือมีคนที่ support ความรู้สึกเราให้ดีกว่าเดิม คนเข้าใจว่าโลกใบที่สองคือโลกที่ทำให้เรามีความสุขมากกว่าเดิมทำให้เราทิ้งโลกใบที่หนึ่งไปได้แต่โลกใบที่สองเนี่ยเป็นโลกที่ทำให้เราพ้นจากโลกใบที่หนึ่งได้ ว่าดีแล้วเห็นไหมมันมีดีกว่าและดีที่สุดดีแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญาเราก็ว่าดีแล้วนะแต่โลกใบที่สองเนี่ยมันจะเป็นการให้เราพ้นจาก ลักษณะที่เราไม่รู้จักโลกใบนี้อย่างแท้จริง พอเราจะพ้นโลกเราไม่ได้พ้นโลกไปไหนโลกนี้ไม่ได้หายไปไหนการพ้นโลกคือเรารู้จักโลกใบนี้ตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางรู้แล้วความรู้สึกที่เกิดในกาย จะต้องมีสุขทุกข์รู้แล้วความรู้สึกที่เกิดในใจ มีสุขทุกข์แล้วก็เฉยๆไม่ใช่เรื่องแปลกรู้แล้วความปรุงแต่งจะต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างนี้ตลอดเวลาห้ามไม่ได้บังคับไม่ได้ และรู้แล้วว่า ทำไมเราถึงเป็นทุกข์เพราะเราไม่เข้าใจเหตุและผลนี่เองเราไม่เข้าใจตัวธรรมชาติ ที่บางทีทำไมเราถึงฟุ้งซ่านทำไมเราถึงโกรธทำไมเราถึงหงุดหงิดเพราะอะไรเพราะเราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนว่าโลกของจิตใจโลกของเวทนาโลกของกายเนี่ยมันเป็นโลกที่เป็นธรรมชาติธรรมดาของสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้เขาก็เลยบอกว่าเห็นโลกนี้เป็นธรรมดา โลกกระทำเราไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เพราะโลกนี้กลายเป็นโลกกระทำซึ่งต้องมีลาภเสื่อมลาภมีทุกข์มีสุขมีนินทามีสรรเสริญและมีอะไรอีก มียศแล้วก็มี เสื่อมยศเนี่ยพอเราเข้าใจโลกใบนี้แล้วแล้วเราจะอยู่ไงเขาเรียกว่าพ้นจากโลกโลกใบนี้ทำร้ายคนที่ เข้าใจความธรรมดาของโลกใบนี้ไม่ได้อีกต่อไปเพราะฉะนั้นหลวงพ่อพูดให้เราเข้าใจว่า อยู่ในโลกแบบนี้มีความสุขได้นะแต่เป็นความสุขเบื้องต้นถ้าเกิดความสุขเบื้องปลายเราสามารถพ้นจากโลกใบนี้ได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีความสุขยังเรียนธรรมะไม่เป็น เรียนรู้หน้าที่ของเราต่อโลกก่อนและหน้าที่ที่ดีที่สุดคือหน้าที่ที่จะพ้นจากโลก และวิธีพ้นจากโลกคือเรียนรู้โลกนี้ตามความเป็นจริงว่าโลกนี้มีลักษณะแต่ละอย่างคือมีแต่ความไม่คงที่มีแต่การบีบคั้นแล้วก็มีแต่การอะไร บังคับไม่ได้แล้วพอเราเข้าใจแบบนี้แล้ว เขาเรียกว่าเราพ้นโลกแต่อยู่กับโลกนี้อย่างมีความสุขโลกนี้มีเหมือนไม่มีไม่มีเหมือนมีเราจะเป็นคนที่ ธรรมดาที่สุดแต่วิเศษที่สุดเราจะเป็นคนที่พิเศษที่สุดแล้วก็เป็นคนที่ธรรมดาที่สุด คือคนที่อยู่ในโลกใบนี้จริงๆเนี่ยอย่างแท้จริงไม่ได้คนที่เหมือนกับอยู่ในโลกใบนี้แล้วไม่รู้หน้าที่จริงๆเพราะฉะนั้นหลวงพ่อพูดครอบคลุมทั้งหมดให้เราทำหน้าที่ต่อตัวเองทั้งสองอย่างหน้าที่ต่อพ่อแม่หน้าที่ต่อครูบาอาจารย์หน้าที่ต่อมิตรสหายหน้าที่ต่อลูกน้องหน้าที่ต่อบริวารแล้วก็สอนให้เรารู้ว่าถ้าทำหน้าที่ต่อโลกแล้วทำหน้าที่ต่อตัวเองด้วยรู้ทุกข์ ละสมุทัยแจ้งนิโรธแล้วก็เจริญมรรคนี่คือหน้าที่ต่อโลกที่ต้องทำให้ได้หน้าที่ต่อการอยู่ในโลกก็หน้าที่หนึ่งหน้าที่พ้นโลกคือหน้าที่ต่ออริยสัจสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรา เข้าใจแบบนี้แล้วเราก็ใช้สติปัฏฐานสี่ในการทำหน้าที่ต่อ ความจริงที่เรียกว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นี่คือภาพรวมที่หลวงพ่อพยายามอธิบายทั้งหมด จนเราเข้าใจว่า นี่เราอยู่ในโลกแล้วเราละเลยการทำหน้าที่มาโดยตลอดแต่เราสามารถทำสองอย่างได้พร้อมกันด้วยนะ เราสามารถทำหน้าที่ต่อลูกก็ได้ต่อสามีก็ได้ต่อภรรยาแล้วก็เรียนรู้โลกของเราไปด้วยว่าเรารู้สึกยังไงเราคิดแบบไหนมีกุศลบ้างมีอกุศลบ้างเกิดขึ้นแล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องปกติของโลกกระทำของเรา แล้วก็สิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ของเราต่อลูกต่อภรรยาต่อสามีต่อครูบาอาจารย์ต่อพระต่อบริวารถูกไหมแล้วก็สังเกตความรู้สึกที่มันไม่คงที่มันเปลี่ยนแปลง เขาเรียกว่าทำหนึ่งได้สองได้ two in one เลย ทำหน้าที่ต่อโลกด้วยแล้วก็ทำหน้าที่ต่อ โลกของเราด้วยโลกก็คือสิ่งที่ จะเกิดขึ้นอยู่รอบๆตัวเราแล้วโลกของเราก็คือ ความรู้สึกในร่างกายยันไปถึงตัวเวทนาตัวจิตแล้วก็ตัวธรรมเพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจหน้าที่ของเราทั้งสองมุมนี้แล้ว เราจะเป็นคนที่ ดีที่สุดแล้วก็เป็นคนที่ธรรมดาที่สุด แล้วถ้าพูดตามภาษาคนไม่เคยทำเรียกว่าวิเศษที่สุดแต่ติดดินที่สุดติดดินคือ ไม่ใช่ต้องทำอะไรพิเศษเลยเป็นคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาอีกต่อไปนี่คือภาพรวมที่หลวงพ่อเทศวันนี้ทั้งหมด